5 ราศีปังขึ้นเพราะดาวเกตและดาวศุกร์ย้ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ เพราะว่าดาวเกตเนี่ยส่งผลในเรื่องชื่อเสียง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ รวมถึงการถูกช่วยแบบลับๆ มีคนอุปถัมภ์นั่นเอง รวมถึงดาวศุกร์ที่ส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์และโอกาสต่างๆที่จะเข้ามา เริ่มที่ราศีแรกเลยนั่นก็คือชาวราศีตุลชาวราศีตุลเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับที่จะมีโอกาสที่จะไปทำบุญนะครับ แต่ทำบุญครั้งนี้อาจจะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตก็ได้นะ ราศีที่2นะครับนั่นก็คือชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีโผล่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนมิตรภาพใหม่หรือรักใหม่ๆก็ตามหรือรักที่มีอยู่ก็ตามนะครับราศีที่3นะครับนั่นคือชาวราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกเลยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วงนี้เซนส์จะแรงช่วงนี้อย่าไปแช่งใครนะปากคุณเป็นปากพระร่วงแช่งแล้วร่วงจริงนะ ระวังนะราศีที่4นั่นคือชาวราศีกรกฎที่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นไปด้วยนะฮะส่งผลทำให้อะไรอะไรที่คุณกำลังหวังขายงานหรืออะไรต่างๆก็จะขายได้ดีด้วยนะครับและราศีสุดท้ายแต่ก่อนอื่นนะครับผมแนะนำองค์พระแม่ลักษมีนะครับ5ราศีนี้บูชานะฮะช่วยดึงดูดเรื่องทรัพย์นะครับเรื่องเสน่ห์เรื่องของโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพระแม่ลักษมีสวยมากเลยนะครับราศีสุดท้ายนะครับนั่นคือชาวราศีพิจิกนะครับบอกเลยเรื่องของความรักดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย5ราศีนี้โดดเด่นหลังดาวย้ายคุณเปลี่ยนแน่